รีโมทคอนโทรลของผมนี่นะผมจะพูดให้ฟัง มีประสิทธิภาพสูงมาก
สูงขนาดไหน
โอ้โถเขากดกันได้แค่50 เมตร100 เมตรของผมนี่ กดได้ไปละล้านเมตร
โอ้ยโอ้ยเหลือเชื่อเกินไปแล้ว
อันนี้เรื่องจริงเดี๋ยวผมจะให้ดูสินค้าผมก่อน
มันทำอะไรได้
อันนี้ โดยเฉพาะอันนี้ครับประสิทธิภาพสูงมาก
มันทำอะไรได้
เดี๋ยวผมจะทดลองกับหุ่นยนต์ให้คุณดู
บังคับหุ่นยนต์
อ่ะฮะ
พูดเป็นเล่นไหม
เรื่องจริง
ไหนหุ่นยนต์
ผมจะกดเอาหุ่นยนต์ออกมาครับ ตัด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 
โธ่
นะฮะ
นี่หุ่นยนต์
หยุดนี่ไง
โอ้แล้วผมขอบังคับเองบ้างได้ไหม
ได้ครับ
ทำได้ทุกอย่างหรือเปล่า
ทุกอย่างฮะ
เดี๋ยวผมจะบังคับให้มันยกมือนะ
อ่ะฮะ
จี๊ดเอ๊ะผมบังคับยกมือซ้ายนี่ ยกมือซ้ายจี๊ด ยกมือขวา จี๊ดโอ้สุดยอดจริงๆเลย
ไม่ต้องใช้รีโมทอย่างเดียวก็ได้ใช้ระบบสัมผัสก็ได้นะครับเฮีย
พูดไปเล่นไป
เรื่องจริงครับ
ใช้มือก็สัมผัสได้
ได้ครับผม
จริงเหรอ
อ่าฮะ
โอ้โห ขึ้นมาแบบนี้เลย
อ่าฮะ
โอ้ไหนแล้ว อ๋อนี่เขาเรียกระบบสัมผัส
สัมผัสครับ
ทับปั๊บอย่างนี้ อันเน่ อันเน่ แค่นี้ฮะ
อ่าฮะ
เราต้องเงียบ บีบบีบบีบ นี่ นี่
คุณไปไหนนะ